สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจเปิดตัวในป่าเลยแล้ววันนี้ใจมาเก็บลูกพรุนข้างทางดูเพื่อนๆตอนนี้ใจได้ขึ้นอยู่บนต้นนะ ข้างทางเยอะมากดู นี่เห็นไหมเพื่อนๆดกมาก ของธรรมชาตินะ ข้างทางในป่าเลย เนี่ยบางคนเขาก็จะเรียกลูกอะไรนะลูก พุทราเหรอไม่ใช่เนาะ แต่ภาษาเยอรมันเรียกลูก Pflaumen นะ บ้านเราก็เรียกลูกพรุนนะเนาะ แล้วเขาไปตากแห้งได้อะ อยู่ข้างทางนะ นี่ใจเก็บมาได้ประมาณ2 กิโล แต่ใจอะชอบกินลูกแข็งๆมันจะมีลูกแข็งๆกับลูกนิ่มเนาะ มันจะเปรี้ยวเปรี้ยว ตอนยังแข็งอยู่อะจะจิ้มพริกเกลืออร่อยแต่ตอนเนี้ยมันหวานมันสุกหมดแล้วไงเนี่ย ร้อนมากอากาศ30 องศา อันด้านล่างจะเป็นคลองน้ำเนาะ แต่ว่าเดินเข้าไปไม่ได้มันรก ต้องไปดูฝั่งนู้น ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะจ้า บ๊ายบายได้กินของฟรี